อ่ะเล่าเลยค่ะ moment
เล่าอะไรครับ
ในวันงานแต่ง
moment งานหลังงานแต่งเป็นยังไงบ้าง
อ๋อครับผม ครับก็งานแต่งนะครับผมวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับ ปี 2567 นะฮะก็อย่างที่บอกเลยว่า เราเนี่ยไม่มีประสบการณ์นะครับในเรื่องของการแบบงานมั่นและงานแต่งเรายังไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงบ้างก็ในงานเนี่ยออกมาดีมากๆครับต้องขอบคุณ organize นะครับพี่เดียวนะครับทีมงาน GDS นะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งเลยก็คือขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่มางานเรานะครับไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้นะครับเอาตรงๆเลยเพราะว่าเราจัดเล็กมากแล้วเราเป็นร้านแบบง่ายๆอะไรนะแม่ถ่ายรูปใช่ไหมครับได้ครับเดี๋ยวโดนด่าพี่ เดี๋ยวโดนเขาด่าแป๊บเดียว
feel มาก
โอเค นาน
โอ้โห
พี่เขาบอกเขาจะไป สู้ๆนะพี่นะเขาบอกรีบไปฟอกไตให้เขาถ่ายก่อน
moment วันนั้นมันมีช็อตซึ้งน้ำตาไหลยังไงบ้าง
ครับผม โหมีน้ำตาไหลครับก็คือว่าที่น้ำตาไหลเนี่ยก็คือ คุณตาซึ่งจริงเธอไม่ได้แบบคือคุณตาของใบหม่อนนะครับเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วเขาแบบ ปลื้มปิติในเรื่องของงานในวันนั้นมากๆเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยากจะมั่นแบบในกรุงเทพเพื่อให้แบบเชิญเพื่อนๆเรามากันแบบได้เยอะประมาณนึงอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ย ที่เราไป จัดที่ชลบุรีเนี่ยเพราะว่าเป็นร้านน้าของคุณใบหม่อนเขาก็คือเป็นร้านอาหารนะฮะแล้วก็คุณตาเนี่ยเขาอยู่ที่โรงพยาบาลแถวนั้นเขาก็เลยแบบมูฟตัวมาได้ใกล้อะฮะแล้วก็ ที่ร้องไห้ก็แบบเหมือนคุณตาเขาแบบโอ้โหแบบตั้งใจอะเห็นงานแล้วแบบออกมาดีอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่เขาก็ happy อะไรเงี้ยเราก็มีน้ำตาซึมครับ แล้วก็แบบต้องขอบคุณมากๆแล้วก็ ขอโทษพี่ๆสื่อทุกคนด้วยแบบว่าอาจจะไม่ได้เชิญหมดเพราะว่าบางทีกลัวแบบดูแลไม่ทั่วถึงอะไรเงี้ยครับผมก็ขอโทษด้วยครับผม
ในวันนั้นมีการแบบพูดฝากฝัง
ฮะ
ให้คำมั่นกับครอบครัวของใบหม่อนยังไงบ้างว่าเราจะดูแลเขา
ใช่ใช่ใช่จริงๆแล้วเราให้คำสัญญาคือนะตอนนั้นเนี่ยเราให้คำสัญญาแบบจริงๆนะฮะเราเป็นคนแบบตรงๆมากครับก็คือณวันนั้นเรา happy กันหมดแต่ในอนาคตเนี่ยเราจะทำให้มันเต็มที่ที่สุดแล้วเราก็เชื่อว่าเราจะเป็นพ่อคนที่ดีเธอลืม record เหรอเธอ อ๋อถูกแล้วเนาะ เห็นเพิ่งเอานิ้วกดก็คือจะเป็นคุณพ่อที่ดีเป็นคุณพ่อที่ดีแล้วก็จะเป็น สามีที่แบบว่ามีความรับผิดชอบมากขึ้นตั้งแต่ผมมีลูกเนี่ยแล้วก็รวมถึงแบบผม เริ่มมีครอบครัวเนี่ยชีวิตผมเปลี่ยนไปเยอะมากในเรื่องของการทำงานผมไม่เรื่องเยอะเลยแล้วก็ไม่แบบงอแงไม่แบบ ไม่มีอารมณ์ร้อนเลยอะทุกอย่างมันแบบมันเปลี่ยนไป ได้ดีมากๆครับแล้วก็ ดีใจที่แบบมีลูกตอนปีมังกรนะพี่เนาะ ใช่ใช่ใช่แล้วก็ครับผม
เรา เรียกว่าตอนนี้เรากลัวเมียเลยไหมคะยอมเมียทุกอย่างเลย
ต้องกลัวครับเพราะว่าถาม พี่ดาราหลายๆคนที่เขามีลูกมีเมียครับเขาก็จะแบบว่าอารมณ์ประมาณเหมือนแบบเขาก็จะบอกว่า ต้องยอมนะคนท้องอะไรเงี้ยพี่บอยพิษณุก็แนะนำ พี่หลายๆคนแนะนำแบบเยอะมากว่าแบบการที่คนท้องเนี่ยเราควรจะให้เกียรติแล้วก็ควรแบบยอมหมดทุกอย่างอย่างเช่นเขาให้ไปทำอะไรก็ครับครับครับเขาจะหงุดหงิดเขาจะด่าเราบางทีพิมพ์มาด่าเราเราก็ จ้าใจเย็นนะ
คุณแม่มีแพ้ท้องบ้างไหมคะพี่แจ็ค
มีแพ้ท้องแล้วก็มีเหม็นหน้าครับเหม็นหน้า
หน้าเราเลยเหรอ
เราแล้วเราก็ ตอนแรกเราชอบนะเหม็นหน้าเราเราได้ออกจากบ้านอะไรเงี้ย <laughs> แต่ปรากฏว่าเราก็แอบแบบเฮ้ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเริ่มเปลี่ยนตัวเองใหม่แล้วก็ แฟนเขาซื้ออะไรอ่ะเขาเรียกว่าที่ฟัง หัวใจลูกอะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งรู้ว่าแบบมันต้องมีอะไรบ้างตื่นเต้นมากครับแล้วก็ เรื่อง ในเรื่องของการวางแผนเนี่ยก็จะมีในเรื่องของแบบโรงเรียนนะครับแล้วก็เอ้ยโรงเรียนยังเดี๋ยวก่อนงงแล้ว ในเรื่องของการแบบ คลอดแล้วก็ ดูโรงพยาบาลไว้แล้วแล้วก็ในเรื่องของการแบบ วางแผนอุปกรณ์ลูกอะไรเงี้ยครับก็วางแผนไว้บางส่วนแล้วครับ
เรียกได้ว่าได้ลูกชายสมใจเราไหม
จริงๆผมต้องบอกก่อนว่า จะลูกชายหรือลูกหญิงเนี่ยผมได้หมดเลยเขาจะเป็นเพศไหนได้หมดเลยเพราะว่า ประเด็นของผมเนี่ยคือผมอะ มองว่า ทุกอย่างคือลูกเราทุกอย่างคือลูกเราแล้วก็เรามองว่า เราเป็นคนที่ คือ ตอนเด็กๆอ่ะเราไม่เคยมี moment แบบ แบบ feel แบบไปอยู่กับพ่อแม่บ่อยเราทำงานตั้งแต่เด็กเราก็เลยรู้สึกว่าพอลูกเราเนี่ย คลอดมาเนี่ยเราจะตื่นเต้นมากแล้วเราจะให้เขาเนี่ยอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรเราจะไม่บังคับเขาเลยเพราะว่า ผมว่ายุคใหม่เนี่ยบางทีเราต้องสอนเด็กแบบมีสติ แล้วเด็กจะไม่ก้าวร้าว เรื่องการเล่นหรือการแสดงอะไรของเราเนี่ยเราก็จะบอกแบบลูกเราแบบว่าเนี่ยอันนี้ไม่เหมาะสมนะอย่าไปทำตามแล้วก็เราควรจะแบบอย่าดูเป็นแบบอย่างอันนี้การแสดงกับชีวิตจริงมันจะแตกต่างกันอะไรเงี้ยมันต้องเตรียมพร้อมให้ดีเพราะว่า ผมเชื่อหนึ่งอย่างว่าการที่คนเรามีลูกเนี่ย คุณไม่ใช่ว่าสักแต่จะมีเนาะคืออย่าสักแต่จะมีแล้วก็ไม่รับผิดชอบลูกตัวเองการที่มีลูกแล้วเนี่ยควรจะรับผิดชอบวางแผนชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากมันไม่ใช่ว่าแบบเป็นเรื่องเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าเราก็มีการคุยกับภรรยาตลอดว่าแบบเราจะเลี้ยงยังไงเราแพลน
เหนื่อยมากพี่ <laughs> พูดเล่นไม่คือเหนื่อยในที่นี้เหนื่อยแล้วมีความสุขอ่ะมันเป็นการทำงานที่มันเหนื่อยแล้วมีความสุขตรงที่ว่าแบบ เรามีความแบบ วางแผนลูกแล้วเราแบบได้รู้ว่าลูกเราจะต้องแบบทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรามีแบบธุรกิจที่เราแบบ วางแผนไว้ให้ลูกแล้วอะไรเงี้ยครับวางรากฐานให้เขาแบบไม่ต้องมาเหนื่อยอ่ะแต่ ในที่นี้คือไม่ใช่ว่าสอนให้เขาสบายหรือเห็นแก่ตัวหรือแบบเอาใจไม่ใช่นะครับไม่เอา
แต่คุณพ่อก็ยังอยู่ในวงการเนาะ
เธออยู่เนาะ
ก็คือทำงานมากขึ้นเพื่อเก็บเงินให้ลูก
ใช่ใช่ใช่ครับทำงานมากขึ้นแล้วก็ทำงานหลากหลายด้วยครับ เคยทำงานแบบก้องปิยะด้วยครับก็คือแบบพาดาราไปออกอีเวนต์เคยแล้วครับ
อ่า
เคยรับงานเอาพามาริโอไปอีเวนต์ครับแล้วก็หักส่วนต่างครับ
เออ
เป็นไง
แต่ว่า
ฮะ
เป็นไงพอเป็นผู้จัดการเองแล้วเป็นยังไง
ไม่ผมไม่ได้เป็นผู้จัดการผมทำงานคล้ายๆแบบพี่ก้องปิยะเคยคือทำหลายอาชีพอ่ะพาดาราไปขายงานลูกค้าอะไรทำทุกอันอ่ะแล้วก็มีทำที่พักที่เชียงดาวแล้วก็มี ที่เชียงดาวจะเสร็จประมาณกรกฎาสิงหาแล้วก็มีทำที่พักสระบุรีอะไรเงี้ยครับ
ที่จะขออนุญาตถามรู้สึกยังไงบ้างที่แบบทุกอย่างของเรามันไวไปหมดเลยบางคนก็เหมือนแบบ ดูถูกว่าแบบเดี๋ยวเราน่าจะแบบได้ไม่นานหรอกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ อจริงๆแล้วมีคน มาคอมเมนต์นะฮะว่าแบบว่าแบบไวไปไหมไม่ท้องก็ไม่แต่งหรอกอะไรเงี้ยผมไม่ได้สนใจตรงนั้นไม่ได้เข้าไปอ่านอะไรเงี้ยครับแต่ก็จะโปรเทคหรือแบบจะปกป้องแฟนนะฮะถ้าสมมติแฟนไม่สบายใจอะไรเราก็จะแบบจัดการให้อะไรเงี้ยครับแต่ตัวเราเองเราอาจจะไม่มีเวลาเข้าไปดูเยอะเท่าไหร่แต่ถ้าแบบ
สบประมาทอะไรอย่างเงี้ย อืม อืม
แฟนไม่สบายใจอันไหนเนี่ยเราก็ จะปกป้องครอบครัวของเราแล้วก็โดยส่วนตัวไม่ค่อยอะไรกับพวกนี้เท่าไหร่ครับ
อืม
คุณแม่เขารับรู้ถึงคอมเมนต์พวกนี้ไหมคุณแม่
ผมก็รับรู้ผมก็แบบไปปล่อยไปเถอะอะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาก็ ขอโทษแล้วก็แบบเดี๋ยวก็กระเช้ามาหรืออะไรเงี้ย
ลอยสวยเออ
<laughs> แต่ก็อาจจะแบบให้มีลงโทษเป็นบางเคสที่แบบอะไรเงี้ยครับก็ต้องทำตามที่ใบหม่อนบอกครับ
มีบอกเขาว่าไม่ให้ดูไหมคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ท้องอยู่
มีครับผมจะบอกว่าใบหม่อนช่วงนี้อดทนหน่อยนะทำอะไรก็นึกถึงลูกนะแบบบางอย่างลูกเนี่ยเขาไม่รู้อะไรกับเราด้วยเราก็พยายามแบบ
อืม
อารมณ์อย่าร้อนอารมณ์อย่าแบบอย่าไปเครียดเพราะเดี๋ยวเด็กมันจะทำให้แบบมีเอฟเฟกต์อะไรเงี้ย
อืม นอกจากบอกไว้บ่อนแล้วเราบอกตัวเองด้วยไหมทำได้ไหม
ผมมาแต่ก่อนทำไม่ได้เพราะว่าผมยังไม่รู้อะครับ จนผมไปถามผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมเคารพอะครับเขาก็มีคำสอนผมได้แบบดีมากๆจนผมแบบตอนนี้ผมเปลี่ยนตัวเองใหม่ผมแบบงานอะไรผมไม่เคยดูถูกเลยผมถ้าเขาแบบว่าให้ไปทำอะไรผมก็ไป
วันนั้นมาริโอ รับขวัญหลานยังไงบ้างคะ
โอมาริโอเพื่อนรักแล้วก็นิกกี้หลายๆคนนะครับคุณเฟิร์นหรือใครแบบ
ใช่ไหม โอเค เออเยอะมาก
พี่พี่แจ๊สพี่แจงอะไรเงี้ยพี่บอลพี่ตั๊กทุกคนแบบเขาช่วยเราหมดอะอย่างมาริโอนี่ก็ ช่วยแบบซื้อของเล่นเราแล้วก็ ช่วยแบบหลายอย่างครับนิกกี้ก็ แบบช่วยเหลือเราครับทุกอย่างครับต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับ
เพื่อนๆแซวไหมคะว่าวันนี้แจ็คเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนเพราะว่าตอนนี้โลกมันมีความเป็นดราม่าง่ายขึ้นนะครับต้องระวังนะครับเวลาทำอะไรอย่างเงี้ย เรื่องการเที่ยวหรืออะไรเงี้ยก็ <laughs> ต้องระวังฮะระวังแบบเหมือนแบบไม่กล้าครับเพราะว่า ใบหม่อนบอกว่าถ้าเที่ยวเนี่ยก็อดเจอลูกนะอะไรเงี้ยขู่
เออ แสดงว่าเขาขู่เราไว้เลยใช่ไหม
ใช่ก็กลัวครับไม่กล้าไปเที่ยวครับ
เออ อย่างแบบวันนั้นในงานวันนั้นก็คือพวกพี่ๆอวยพรเขาก็อำอำเราบ้าง
อำเยอะครับอำเยอะครับ
<laughs>
ใช่ครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับพี่